กี่กิโล
อย
ไหน
คะ
หันตาช่างมาสิ
อะไรคือหนึ่ง
ตาเล่ไปไหนตาเล่ตาเล่ไปไหนตาเล่
ไปขมด
เดี๋ยวไม่ใส่
ตาไม่รายงานข้าวเลย ข้าวเหลืองยัง
กำลัง
บ่
มันพอเยอะ
โอ้โอ้
กำลังจิตนั่น น้ำมันแห้งมัน
หัวหัว
เรียนมาเถอะ
อุ้ย
ไม่ใช่บอพาไป
เอ๊ะ อุ้ย ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
มัดที่ออกพอเปิด
โอ้โห
นี่นี่บอกพอจนเทศนา
จ้า
หนูเอาอันไหน
มันบ่อย
เบิ่งบักขาม
น้ำมันอยู่ก่อน
อันนี้เอาลงงาเดียวเลยค่ะพี่น้อง
หนูใส่อันนี้ไหม
อันมันมันมันเต่งสายไฟนี่มันเต่งสายไฟก็เลยเอาออกจากเสาสายไฟซื่อๆ
น้ำจิ้มไหม เอาไหน
สายไฟสิขาด
ว้ายหล่น
แมว
หล่นเอาไหนเอาหมูหยองหมูหยอง
เบิ่งเอารถ อัน
เดี๋ยวพี่ใส่ให้ อ้าว
เออใส่กันได้ว่าอึดแต่ละเนี่ยตะกกตะกร้าเขาข้างหลังบ้านหมดเนี้ยหลายก็ดอก
ไอ้บีหยิบเนาะ
อืม
เอามือหยิบเนาะ
เอามือหยิบเนาะ
เอามือเนาะ
มาจออะไร
ข้าหนูหน่อย
ก็ขอบคุณนะคะที่โทรเข้ามาสั่งของคุณแม่แม่อยู่เมืองเลยแล้วสั่งหาโลโอ้สิบโล
ขอได้ไหม โอ้ย
แล้วสั่งสิบโล
เอาไปกอด
จะยิบเลยค่ะ อ่ะเอาไหม
ก็สิได้เอาที่อยู่แล้วก็จะได้โทรกลับอยู่หลังจากที่ไลฟ์สดแล้วขอบคุณค่ะที่ส่งหัวใจแล้วก็อุ้ย
ใส่กางเกงค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่พลอยพี่พลอยขอดาวหน่อย พี่พลอยจ๋า ขอดาวให้ยายแตนหน่อยค่ะให้เพชรพลอย
ขายโลเท่าไหร่นะครับ
ให้พลอยเพชร
ขายโลเท่าไหร่นะมะขาม
โลสิบขีดค่ะ
โลโลเท่าไหร่โลกี่บาท
ร้อยสิบบาท
โล
เอาไปกี่บาท
โลละกี่บาทครับ
<laughs> โลสิบบาท
โลละกี่บาทครับมะขามนะครับโลกี่บาท
ไอไอไอที่สิบบาทนี่คือน้องเพชรน้องพลอยพูดนะคะ
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เออเสียงอะไร
มะขามหนูขายโลเท่าไหร่นะ
เอาไป ขอพ่อม
โลกี่บาทครับ
โลเท่าไหร่นะลูก โลเท่าไหร่นะคะพูดใหม่
กี่บาท
<laughs> โลสิบบาทจ้ะพี่พี่น้องเพชรน้องเพชรใส่กางเกงยัง ใส่ค่ะหันไปหันไปใส่กางเกงเร็วๆสิได้ หันกล้องไปทางนั้น ใส่ น้องเพชรเปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่
แดง
กิโลสิบบาทมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหรอลูกมันแตกป๊อแปะป๊อแปะเหรอ
นี่อะไรกัน
ฮะ อุ้ยจริงๆด้วย อ๋อ มันอร่อยไหมล่ะลูกอืม
เอา
ว้ายมันลูกปลามันเป็นลูกปลาไหนอะ ปลาป๊อแปะป๊อแปะ
นี่ นี่เอาอะไรนะพี่จ๊ะ
อันนี้น้ำปลาค่ะ
ที่คนขอกินได้ไหม
ได้ค่ะ
จะกินนะ
คุณนายนามาเด้อผู้ใดมาบ้านได้กิน จะเอาฝากเลยแต่ว่าผู้มัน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 คันสีส่งกับมันก็ต้องยังสี่ละค่ะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันหลายเกินมึงแต่นี่สิสองโลกับมึงนะ
จัดตลาดเลย
อืมจัดตลาดแล้ว
พี่ มากินแบบนี้นะ
ไปค่ะนั่งขายเลย
เชิญนั่งค่ะแม่ค้า
เอาเอาเอาหันแล้วแต่
ไปนั่งขายกิโลละสิบบาทให้ยายหน่อยไป
ต้องหันหน้าพี่น้องอะไรเถอะ
ส่งประเทศลาวแน่น้องพลอย
อ๋อนี่มันฝั่งนี้ไม่ข้ามไม่ข้ามอยู่ฝั่งนี้
ส่ง จังไหนเนาะบาทนี่เนาะมามากินน้ำมิหลาซะ
มามาใคร ใครเป็นแม่ค้าเร็วเร็วเร็ว
แม่ค้าเชิญค่ะ
อยาก อยากได้เด็กคุณยายแทน
นี่ ต้องหันหน้าไปทาง
คุณค่ะ
พี่พลอยเชิญนั่งค่ะ
ตลาดนู่น
คนสวยมาแล้ว
มาเร็วแม่ค้าเร็วเร็วเร็ว
เออต้องหันไปทางฝุ่นตัวเนาะโอ้ยแม่ค่ะ
เออ แข็งแข็งตรงนี้
โทรศัพท์แม่อีกเครื่องหนึ่งมาในยุใส่
นี่
ต้องหาแล้วล่ะแม่
ทาง
อ่าคนคนขาย
อันนี้ใครจะคุมตาช่างนี่ อ่าไม่ครับดูตาช่างด้วย
อันนี้แม่ไลฟ์สดแต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งมันถ่ายได้
นี่ดูตาช่างเร็วเร็วเร็ว
โอ้แม่ค้าขายบักขามบ่ติดค้างอยู่นั่น
เฮ้ยโอ้ยอะไรติดอ่ะ ฮะ อะไรอะไรติด
ค่ะชื่อตรงค่ะ
ต้องตาช่างอยู่ข้างหน้า
มะขามเยอะมากเลย
เชิญเลยค่ะ
เอ
เออนี่เขาจะเออนี่
อดูดูการขายของน้องพลอยนะคะต่อไปจะดูการขายของน้องพลอย
นี่ เออเอาน้องขายเร็ว ขายเลย
เอาไงไงไอเรียกเรียกลูกค้าจังใดเนาะค่ะ เรียกลูกค้ามาซื้อเฮ็ดจังใดเนา
เร็วขายเร็วเร็ว
ขา
ะ
ไปดีกองไม้
<laughs> ลูกค้าปฏิกองไหมวะนะโอ้ยบอกให้
ขายมะขามขายมะขามยังมะขามขายมะขามเร็ว
หนูต้องขายมะขามที่ลูกหนูต้อง อ่ะเชิญค่ะมามะขามค่ะหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้มะขามเปรี้ยวค่ะ
แล้วก็เปรี้ยวไหมกินดูสิ
อ่ะกินดูชิ
ที่จะกินดูสิ
อ่ะกิโลละกี่บาทคะ
กินไข่ของ
อ่ะ ชม
ไปนอนในมึง
เที่ยวทำไม
เห็นไหมลูก ไม่เออใช่ค่ะใช่
เอาควายเลย
ไหนไหนไม่ใช่ของแม่มันจะอีกเครื่องนึง
ชาติที่ผลไม่ว่าชาติที่ผล
เหมือนกัน ชาติอยู่บ่
อยากเขาพูดว่าชาติที่หนังแม่สามจัง
กลับมา
มันจะเป็นคือเคียงนี่ไหม
กลับมาเด็กๆกลับมาเด็กๆ
เก็บออกจากปากน้องแน่น่ะนะยังติดค้างน้องใบแก้ว
ใจลาย อยากกินใบแก้ว
จริง เสียเสียเขาเขาเย็นโอ้มันต้องเขาห้อน
เขาเหนียวแล้วนะ
มันต้องเขาห้อน
ออกก็มาเขาไหม
เสีย
ของ นี่คืออะไรคะป้าเด็กๆมาเชิญเลยครับ
เออรู้กัน
อ๋อเชิญเลยเหรอ
มาเชิญ
เชิญเชิญยายไปขายเหรอคะ
ไม่จะไม่ขายเนี่ย
ไปดูดูดูพี่พลอยขายดูพี่พลอยขาย สิบบาทค่ะโอ้ยมาขายมาแม่เลื่อนพี่ร่องมาซื้อเด้อ
แต่
ค่ะ
กินไหม กินไหมใบเจียวอ่ะ
ขายแนวใดยายแตน
วันเดียว
อันกาแฟกินไหมล่ะ
อันคอยคอยดองบ่เป็นคอยแซ่อิ่มบ่เป็นมุกเจ้ามาซื้อเอาไปดองเอา
มันบอกไปแซ่คือกัน ไปบ่เป็น
คอยแซ่บ่เป็น
ยุ่งกันก็เป็นจะคน
ของพ่ออยู่ไหนน่ะ
นะของพลอยอันนี้เหรอคะดูดได้มั้ง
มาขายของ
ลองดูดดูซิอย่าอย่าดูด
อยู่บ้าน
อย่าค่อยๆดูดนะอย่าดูดแรงนะ
อยู่บ้านเราเว้ยอ้าว
เออ
อยู่บ้านเรา
อยู่บ้านเราเว้ย
โอ้โหไปเบิ้งแม่ค้าทั้งอันนี้
อยาก ได้ บ๊ายบาย
ทำแช่อิ่มขายเลยโอ้ยไอพี่นะยะนะ
อืมอืม
คอยเฮ็ดบ่เป็น
เห็นบ่
คอยว่าถนัดทางนี่
เพื่อบอกไม่ได้ล่ะ
เอามานี่ยายทำให้มา
ลองลองเอาไป ให้ลูกค้า เฮ็ดเอาเด้อค่ะพี่น้อง คอยเฮ็ดบ่เป็น
เป็นของพอลี่
ของพอเลยจ้ะ
โอ้มันดูดบ่ขึ้น
อันนี้อัน
ไปใส่ของให้แม่หน่อยลูก
แม่นนี่ก็เครื่องเก่า
โอ้ยเห็นนี่บนหนัง
มันจะเครื่องเครื่องไว้นี่ไหม แม่นแบบนี้แหละลูก
วันนี้มันมันมันเก่าสองปี
แม่ค้าแม่ค้าเหนื่อยไหมแม่ค้า
มันเอาไม่ขึ้น ให้มันละลายก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเอาที่อยู่ลาปากกากับดินสอมาเขียนน้ำแน่เด้อกับสมุดมันเขียนซื้อเพิ่นแน่
ตีกระเป๋าแม่อยู่เตียงป่ามาไปมีปากกาไป เอางูเขา
แป๊บเด้อค่ะผู้ที่โทรมาบางหันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ร้านอยู่เตียงนอกกันลูกกระเป๋าแม่นี่
เพราะว่าเครื่องนี้ไล่สดอยู่
เอามา
หึ อย่าง
เกิด
เอา
นี่กระเป๋าเจ้าว่า
บ่นะขอไปเคียงเดียว
นี่มาจะจับบอ
<laughs> พี่แตนบอนี่กระเป๋ายายแตนบอเขาว่า บอมีนะ
โอ้ยมีแล้ว
ไม่มี
มึงมาดิ
ไม่มีไม่มี ไม่มีค่ะที่รัก
เครื่องน้องฟ้าเด่นในอูเครื่องไหน
มึงแม่คุณมึง
เออนั่นแหละอยู่ในอู
ไหนในหนึ่งเครื่องในอูน่ะนะแม่วางไว้โต๊ะขาวๆก่อนกระดาษแม่ วางอยู่ทั้งขา
กระเทิงขากับเครื่องนั่นแหละยาย
นั่น
บอก
กลัวอยู่นี่นายกลัวอยู่นี่ไหน
เออ ฮะ
กลัวอยู่นี่
เออกลัวอยู่นี่ไง
โอ้ยย้ายเห็นไหม
เอานี่ปากกามา
เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเลยเราเอายี่สิบโล
อืม
ขอตั้มจิ้มหน่อยค่ะ
โอ้ยจำจิ้มหน่อยโอ้
ส่งแล้วส่งแบบนี้ให้ได้ไหมนนทบุรีโอ้ยได้ค่ะได้
ยายแตนมาดูนี่ยายแตน มาดูเขากินเจียวบองอยู่
อ่าทักแชทมาในในแชทอ่าข่อยในเด้อค่ะ
เอาไหม
มันสิมี Messenger ข่อยตีเขาเอิ้นแชทตี อ่าผู้ใดสิเอาจากโลจังสิเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ค่ะเดี๋ยวสิเอา
กดต่อยกดต่อย
เปิดมาได้มันแข็ง
เมนูให้เลย โอ้เอียงเกาะ
กดหน่อย
แข็ง
<laughs> เมนูพะนะ
กดหน่อย
ไปส่งมะขาม
เอาไปส่งมะขามอ๋อ แม่ค้าแม่ค้าชิมให้ดูหน่อย
เอาจะตัดแล้ว เอาอ้ำ
กันนะ
เอาจิ้มแล้วเอาจิ้มเออจิ้มแล้วไป
สวัสดีค่ะคุณ
อ้ำเลย
ชา เขาหาโทรศัพท์บ่เห็น
เขาจำสลาย
พี่พี่
อืม
พี่
เดี๋ยวเด้อค่ะ แม่แป๊บหนึ่งเด้อยี่สิบโลเดี๋ยวสิแท็ก
อะไรคะ
ทักหมายเลขนี่ไปเพราะว่า
เรา เรา
เดี๋ยวไล่สดแป๊บหนึ่ง
ขยาวก่อน
ป๊าดหัวใจรัวๆเลยขอบคุณค่ะ
ที่ขยาวให้
ขอบคุณที่ส่งหัวใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้
อะไรแต่ว่าว่าเป็น
กกกี่บาทจ้า เอ้ยมันเฮ็ดเป็นกกบ่ได้กลายเป็นกกบ่เป็น มันมันโดกคักแต่ว่ารู้แต่ว่าเฮ็ดเป็นกิโลแต่ว่าว่าสิเอาบ่เอาลงสดหมดดอกว่าสิจงไว้แต่เอาแห้งน้ำเพราะว่าขายหมากแห้งหมากแห้งเขาสิเฮ็ดเป็นขายกิโล อันนี้เบิ่งได้เบิ่งหน่วยมันค่ะพี่น้อง
ดูตอนนี้ได้หนิอะไรแล้วเนี่ย
มันมันแก่เต็มที่ไปบุบ่ให้ได้เต็มเลยในอ่อนๆอยู่
ดูน้ำตรงนี้ได้
แต่ว่ามันน่าจะแช่ได้แล้วแหละ นี่
อันนี้เอาดูอันนี้อันนี้มันยังไม่ละลายมันแข็ง
หน่วยใหญ่อีดีเด้บ่ได้เข้ากล้องเด้คือคือความยาวของมันน่ะพุ่น พุ่นน่ะ ปาดเลยเลยเลยมือมาหอดเฟีย เออ เดี๋ยวคัดให้เลย ใส่กล่องไปเลยมืออื่นสิไปส่งให้เด้อจ้านี่ อันนี้เฉพาะงาเดียวอยู่มอง เอาออกจากเสาไฟซื้อๆสามสิบกิโลนะคะจังหวัดปทุมได้ค่ะแม่นี่คอยสุคุณสุเพียร คุณสุเพียรคุณสุเพียร นี่ค่ะออกจากเสาสายไฟมัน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 หัก นี่ เดี๋ยวเด้อ แม่เขาจะเขียนไว้จังไหนเน่ะ <laughs> เดี๋ยวจะขายของเลยแต่บ่รู้กระดาษเจ้าอีใส่น่ะ
ไม่เหลือ
เออเออเออเจ้าเบิ้งในหันเด้อคุณเจ้าเรื่องอะไรเสือเห็นเบิ้งเจ้าของไหม นางกินแก้วหวองพี่น้องแม่นางกับหลาน
พี่ปอยก็กินกับยาย
เหรอ กินไหม
กินได้ค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลย
ไม่เผ็ดเลย
ส่งพัทยาบ่ค่ะส่งค่ะ โลจักบาทค่ะโลละสิบบาทจ้า อืมตอนมางานกฐินยังบ่ดกกว่านี้แม่นค่ะ
คนละหลอดแล้วคนละหลอดเดี๋ยวยายเอาให้
เดี๋ยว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 คนละหลอด
ยายเอาให้อันนี้มันแข็ง
หยุดนะ stop stop นี่ไงหลอดหลอดในนั้นไหม
นี่มันแข็งของพลอย
อยู่นี่เลยอันนี้มันแข็งมันเอาไม่ออก
มันเอาไม่ออก เอาน้ำเอาน้ำมาใส่
คอยวางเลย
เทน้ำหลด เจ้ากินอ่ำนี่กระดาษบ่นี่ยิง
อืม
นี่อยู่บนบ่ มามาเดี๋ยวคอยสิเขียนให้ โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง โอ้การที่เป็นแม่ค้าดิเป็นไหนเนาะเนาะ เดี๋ยวเด้อ
ไม่ใช่เทน้ำ
ส่งแบบใดค่ะ
มันละลาย
เอาซื้อที่อยู่มากก็คือคือแม่แตนเคยส่งบักทันนั่นไหมค่ะบักส่งบักทันให้แม่มดตะกอนนี่
เทน้ำ
อัน
เอาดู
บ้าน เอาจากโลจากโลแล้วเขาก็ส่งคันส่งหลายก็สิ ค่าส่ง ค่าส่งค่าส่งค่าส่งอัน อันคิดน้ำผู้นั้นเด้อค่ะเพราะว่า <laughs> คิดน้ำทางนั้นเด้อค่ะเพราะว่าอันอันมันโลสิบบาทหนึ่งกับค่าส่งกันสิบ่รู้ว่าจักบาทเดี๋ยวเดี๋ยวสิคิดเป็นราคา
สิโลก็ร้อยเนาะสิโลก็ร้อยบาทเนาะ
เออ แม่แตนสิบสิบโลส่งในเมืองขอนแก่นได้เลยค่ะ ทักแชทมานะคะ คุณโอเมสุชาดาเป็นบ่อุ้ยเอออย่างเดียวว่าเป็นสุชาดาอ่านวางไหนนี่ C H อยู่
โอ้ยกว่าอ่านบอกเลย
อ่านภาษาอังกฤษตายแล้วค่อย
ไม่ไม่ได้
อ่ะดูด้วยกันค่ะดูด้วยกัน
สวัสดีค่ะแม่ค้าใหม่นะคะแม่ค้าใหม่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ มีมีอันมียี่สิบโล
เอายายเขย่าให้
เมืองเลย เมืองเลยนี่ที่ไล่แต่รับสายแล้วนะคะ ยี่สิบกิโล
เอาก้มลงดูด เอาน้องเพชรก้มลง
ยี่สิบเค
ดูดเลย
บัดนี้ปทุมเปลี่ยนเป็นห้าสิบกิโลได้ค่ะ
เอาพี่พลอย
เท่าไหร่ได้เลยเพราะว่าจะเอาลงเลย
เอาเยอะๆจะได้ดี
เอาลงฝั่งนี้ ปทุมนะคะ เดี๋ยวเด้อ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  ปทุมห้าสิบกิโล
เอาเยอะๆเลยค่ะ
นี่เขียนเมนูไปก่อน
พร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่ง ค่าส่งเก็บปลาย <laughs> ค่าส่งเก็บปลายทางวางสันติ <laughs> มะขามสุกดีจ้า อืม มันจะมีเป็นมะขามเปียกพร้อมเด้อคือ
เออหยิบเลย
คือหมูแม่นางหมูปลาลุ้นหมูใดนี่เพิ่นสิ
หยิบเลยค่ะ
ออกแล้ว
เป็นแบบมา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 ปอกที่ต้นแล้วเราก็สิเราก็สิเฮ็ดทรงมันอีกราคาหนึ่งเด้อันนั้นมันสิเป็น
ออกหรือยัง เอาค่ะ เอาค่ะเอา เอาค่ะ
แล้วแต่แม่ค้ามาเนาะปีไก่นี่เท่าใดวะหกสิบ
แมน เออ
กิโลละหกสิบคือเฮาปอกปอกแล้วเฮาก็แกะในออกให้เอาไป
หยิบหยิบกินอย่างนี้แหละอร่อยดี
เอาไปเฮ็ดอันอีหยังนี่นะ
ตีไปเอากระดาษทิชชู่มา
นนทบุรี
ที่เทิงเงินโตโทรทัศน์เก่า
คัดฝักใหญ่โอ้ได้ค่ะสามสิบกิโลเดี๋ยวเด้อคอยเบิ่งก่อน
หน้าหน้าประตู ข้างนอกไหมทีนี้โทรทัศน์เก่าได้หน่อยตะกี้กระดาษเย็น
นนทบุรีเดี๋ยวเดี๋ยวทักกันไหมเด้อ
น้ำลังใหม่
นนบุรี เดี๋ยวเด้อ
เร็วพี่ตีเร็วเร็วเร็ว
ขอนแก่นจากโลก <laughs> คุณเจ้าย่าไว้ไหลคอยอ่านบ่ทัน
เดี๋ยวเอาที่เข้ามาด้วย
พี่ตีเร็วเร็วพี่ตี
พอแช่อิ่มแล้วบ่เม็ดมันใหญ่แล้วบ่จ้า
พอแล้วจ้า
พอแล้วพะนะเห็นเข้าเจ้า เฮาคือว่าเนี่ย
เขาแกะเบื้องในเร็วดิ
เต้
เออเขาพากินมันในแกนเนาะ
บ่
ในแข็งเนาะ
เต้โอ้แม่นางว่า
ครับ
พอแล้วพะนะ
ครับ
ยายแฝดขายอะไรคะยายแฝดขายบักขาม
ไม่เงิน
เอาขามดิบ
โมเมน
เพราะว่ามันต้องเอาออกจากสายไฟ
อันนี้มันเป็นสำลีนะ
สายไฟมันมันไปเต่งสายไฟนี่
มันจะอยู่หน้าโต๊ะน่ะ
เรือนเขาบ้านนอกดาวกับ
ทำไมเราไม่ไม่เห็น
กับฟังทางคุณ
อยู่เตียงอยู่หน้าโต๊ะน่ะมี
มาเดี๋ยวเขาต้องเอาออกก้อนที่มันสุก มีมะขามเปียกไหมคะคุณยาย มีค่ะมะขามเปียกนี่ขามเปียกก็คือมะขามแห้ง
เย็นครับ เย็น
ถึงเวลาเออถึงเวลา
เนาะ แต่ว่ายายแตนสิจงไว้เมดก็คือสั่งอีกตอนหนึ่ง ตอนนั้นสิมาไล่ขายอีกตอนหนึ่งถ้ามันเป็นมะขามเปียกแล้วก็คือ
อีแกขายอยู่บ้านเขานี่แหละ
คือบ่ให้อันนั้นไหมคะ กิโลละห้าสิบห้าสิบกิโลค่ะเบิ่งกัน
มะขาม
คุณอุไรวันเดี๋ยวนะ อุไรวัน
มะขามเปียกมันขายดีประมาณได้กินเลย
อุไรวันห้าสิบกิโล อุไรวันนะคะ
ไปด้วย
อุไรวันบึงการ
เอาดูดได้แล้วนะ
เอียงลูกโอ้ยยายไม่กินหรอกลูกหนูกินเลยโอ้ยเนาะเผ็ดสลัด
ปุ๊บไปเอานั่นกับพัฒนาอยู่
เราไม่ต้องเอามาให้ยายแม่ลูกหนูกินเลยแม่เปื้อนหมดเลยแม่ชาเขียวข่อยมันกระเป๋าข่อยสิรอดบ่
โอ้ my god
ไม่ใช่เพชร เจ้าจะเอาทั้งสีแดงทั้งสีเขียวเนาะสุดเจ้าเนาะ
เออเอามาเลย
ยายเป็นมะขายค่ะขายมะขามแล้วค่ะอันนี้บึงการนะคะ
อาทิตย์หน้ามาเลย
บึงการห้าสิบกิโลเดี๋ยวทักแชทมาข้างหลังมาหลังไม่ติ
เอามาเลย
เดี๋ยวเด้อมุเจ้าก็เบิ้งซอยข่อยแน่ โลกี่บาทค่ะโลสิบบาทค่ะบักขามเป็นหน่วยหน่วยสดๆเอาไปดองเอาเพราะว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น ถึงข่อยบ่มีเวลาเฮ็ดข่อยยากหลานข่อยอยู่
เนี่ยนางถือว่าเป็น
เออยายนางกับบ่ว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดกินก็ยังเฮ็ดว่าได้เป็นอยู่เนี่ย
สิร้องเห็ดเบิ้งของเขากินนี่ ลองเห็ดเบิ้งเขาพาเนาะจังทรงเพิ่น
โลอะไรยายแตนโลละสิบบาทจ้า
อู้ตาเล่มาแล้ว
เขาเห็ดพาเนาะจังเห็ดทรงเพิ่น
เอ้า
ไม่ไปหาแม่ตียายแฝด
คาราบาล่ะ
ไปหาแม่หลายวันแล้วยายมาดูข้าว
<laughs> ไปไหนมาถามดิ ถามตาได้ดิ
เอานะคะทักมาใหม่ทักมาใหม่
หนูต้องถือกระดาษคนละอันนะ
ทักมาใหม่ทักมาใหม่
สวัสดีค่ะ
ข่อยเบิ่งบ่ทันมังหันโลจักบาทค่ะโลละสิบบาทจ้าสิบบาทเพื่อบักขามสด
อ่ะค่ะ
ถ้าฝนมาถ้าฝนมายกมะขามกะละมังนี้มาให้หน่อย เอามาไว้นี่เพิ่นเพิ่นบ่เห็น
ถือถือกระดาษแล้วเช็ดปาก
โลละสิบบาท
ถือไว้แต่เช็ดปาก
นี่ยายแตนที่เป็นแม่ค้าขายบักขามได้บ่นี่
อย่าเพิ่งวางหนูถือไว้หนูถือไว้
หนึ่งสองสามสี่ยายแตนหัวจะได้กดสี่คน กดนี่ค่ะมุเจ้าจังสิบ่ได้ถามว่าบักขามยัง
หนูกินก่อน
บักขามสดสดเอาไปดองค่ะพี่น้อง
หนูกินแล้วหนูก็ถือกระดาษไว้ไง
ถ้าคุณกุ้งกินก่อนได้ไหม
ข่อยเฮ็ดบ่เป็นหรอกข่อยก็เลย
กินได้ค่ะแต่มันหยดแล้วเห็นไหม
ข่อยก็บ่รู้ว่า อันมันสิแซ่บบ่แซ่บข่อยมีแต่ซื้อกินนะเขาเจ้าแซ่อิ่มแล้วนะอันนี้มุเจ้าเอาไปแซ่เอากิโลละสิบบาทข่อยให้นี่
เช็ดปากด้วยนะพี่พลอย
ส่งเก็บค่าส่งไปทางติเด้อพี่น้อง
พวกไปทางน้ำมัน
แม่นบ่
แม่นเขาว่าได้ นั่นแม่
อันบ่ย้ำเขาเจ้าไปส่งเราเฮ็ดจังไหนนะ เฮ็ดจังไหนคือเฮาส่งเขาเฮาก็บ่เคย
เอาส่งไปทางอัน ก็ไปเก็บน้ำเพิ่นน่ะ
ส่องกล้องไปทางบักขามเนี่ยจ้ะยาย <laughs> นี่ค่ะกิโลสิบบาทถ้าถ้าเป็นบักขาม บักขามเปียกแล้วมันสิเป็นโลละห้าสิบขึ้นนะคะแต่เราแต่ละปีมันเป็นราคาเด้บักขามคนบ่ค่อยหลาย
นี่ในคนแกนรถละลอยบ่
เมียพี่หนูนี่มา
เขากินสั่ง กินเดี๋ยวมื่ออีก
ต้องให้นะให้น้องแฝดมาเป็นผู้ไล่ที่น้องแฝดค้ากินเข่าอยู่ค่ะตอนนี้นี่นี่นี่น้องแฝดนี่น้องแฝดกินยังที่อยู่นี่
นั่งแค่
นี่
แบบแฟนแบบนะ
นี่ กินเข่ากินกินพักกันกินนั่น นี่ยังบุ อืม
กินสาหร่ายอยู่
อันนี้ เค อาร์ นี่เอาสามสิบกิโลนี่เดี๋ยวเด้อไปเขียนซื้อก่อน K
อุ้ย หลุด
เค เอ สามสิบกิโล สามสิบกิโล
รู้ว่าเป็นเอาซื้อไทยนะ
เดี๋ยวเด้อ เอาซื้อภาษาไทยภาษาไทยแล้วนั่นเราเห็น
ไปอ่านบ่ออก
มะขามเปียกกิโลละบาทกิโลกี่บาทยาย เอ่อคุณคณิษฐามะขามเปียกปีไก่นี่กิโลละห้าสิบ
แพงขามเปียกแพง
แพงเด้แต่ว่ามันต้องรอให้มันสุกก่อน สุกประมาณ
บ่โดนหรอก
มีนาเด้
จักน้อยก็สุกแล้ว
มีนาเมษานี่เฮาเฮาออกนี่เฮาเฮาเฮาออกปั๊มลงนี่ก็คือตอนนั้นเทิม
เอาน้ำหนาวได้กินไหนบักขามอยู่ดิ มันมันกิมอยู่ติฮอดมีนาเด้
หึ ฮอดตัวมุข่อยมาซื้อทีอยู่นี่กลุ่มพาเด้อุ้ยมาได้ตียุงไหนวะเด้ยับมาเออเออแต่ถ้านี่นี่ตกตกลงนี่ตกลงนี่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 เห็นป่ะนี่
แสดงว่ามันเป็นละ เออ อะไรล่ะ อุ้ยแตนตียาย
เช็ดปากให้แมัน
แต่ยีได้ทำไม
ตียุงค่ะตียุง
ดีได้ได้
คุณเยาวดีสิบกิโลค่ะคุณเยาวด
เช็ดปากด้วย เช็ดีปากเช็ดปาก
เยาวดี เยาวดีไวยชเนตไว
ไปพอแล้ว
ตีหัวไปแต่ดีกว่า
ยเนต สิบกิโล
พอแล้วอิ่มแล้วไม่เอาแล้วไปขายมะขาม
โอ้ มาตียุงลำบากไปไม่มีค่ะ
ไปขายมะขามช่วยยายไปขายมะขามช่วยยายแตน
มาเจียแล้ว
โอ้พายตีให้แล้วเหรอ
มาตีให้แล้วมาตีขึ้นแล้ว
อืมพายตีให้แล้ว
เอาเอาเอาทีมไหน
หมดเลยนะ
ไปแล้วเขาไปลินละเดี๋ยวเด้อ มะขามเปียกกิโลละห้าสิบบาท ไม่แพงหรอกจ้า
ถึงไหนดูนี่
แมน
ฮะ
ข้าฮอดตอนนั้นก็สิประยุประมาณนี้
ยามันอืดแล้ว
ห้างเทียกับแปดสิบห้างเทียกับเจ็ดสิบบ่แน่บ่นอนบักขามขึ้นบักขามลงหันบักขามบ่เป็นหน่วยนั่น
มันเบิดยังว่าถึงแล้ว
เป็นราคา
ทีนั้นมุกไปขายแม่ค้าลูกชิ้นมาซื้อโลละร้อยขามเปียก
คนก็ตายเพราะคน
โอเค
แค่ไหนได้นั่น
อืม
ขายลูกชิ้น
โอ้ยแม่กลับมาแล้วลูกแม่กลับมาแล้วลูก
ถึงรถเกี่ยวถึงรถไถ ถึงมัน
ให้เขาเหมาต้นเลยยาย
อืม
อืม คุณจิตนาสิบโล จินตนา มีคนตอบให้ข่อยโยโลละสิบบาท
ตาปั้นมากวดตรงนี้ก่อน
ยายเห็นแชทไหม อ่าเห็นอยู่แต่ว่า
เริ่มเก็บแล้วนี่เห็นไหม
ทักแช
ลุกขึ้นเลยตา
มานี่ครับ
ทมาใหม่
ปั้นกวาด
มาจากครับผม
เด้อ
แล้วลุกขึ้น
อันนี้อันนี้คือรายการหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดของเขาจะได้เจ็ดคนหนึ่งแต่เขาเห็นคอมเมนต์หลายอยู่
เป็นไรสุด หยิบอะไร
อย่าลืมบวกค่าส่งนะคะ อ๋อ
เนียน
โอ้ย
โอ้โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับโอ้ขออภัยโทษครับ
กล้องคอย
โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับ
อืม อืม
ลุกขึ้นก่อนเด้อทำความสะอาดให้ก่อน
อืม
ไม่ข้าไปขายของเด้อ
ของเล่น
คุณยายอย่าลืมบวกค่าส่ง
เออขายของแล้ว
ค่า ค่ามะขามกิโลละสิบบาทบวกค่าส่งจังสิเตะ
อืม
อืม
ไปขายของเด้อ
แล้วเราค่อยแชทกันแล้วก็เอา
แต่ผมจะขายมันก่อนนะ
แล้วเราค่อยส่ง
ไปล้างมือ ล้างมือเลยกำลังนะ
เบอร์ธนาคารไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออีโทรถามลูกขออีกที่นึง
พอแล้วโดดน้ำให้เลย
<laughs> น้องแอนนั่นเลย
เอาแต่ปั้นไปซื้อมา
คุณสมพงษ์จองสี่โลมะขามเปียกหรือว่ามะขามสดคะ
ไอ้ ของใครครับ
ยี่สิบโลค่ะยายโอเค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 ยี่สิบกิโล
ของหนูหนูไม่กินเหรอ หนูไม่กินเหรอ
ยี่สิบเคคุณเคยูอะไรนี่แหละภาษาอังกฤษนี่แหละ
กี่กล่อง
เดี๋ยวส่งที่อยู่ไปแชทนะคะโอเคค่ะคุณจิต
ครับไปหมดแบต
กี่กล่องแล้วกี่กล่องกี่กล่อง
นา
ขายของยัง
กล่อง
คุณจินตนา
ขายของเร็ว
เออคอยก็ได้
เออมันเอาลงเอามาลง
ส่งยังไงคะ
เอามาพีดไปไหมมียายแตน
ส่ง
แต่ถ้าแบบตีถ้าได้แม่ไอ้กล้อง
ไหน
ไปใจใจ
ไม่เห็นใช่ไหมโทรศัพท์ค่อยอ่ะ
ปวด บ้าน ปวดบ้านตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวไปหาเบิ้งไหม ไปล้างมือไปล้างมือกำลังไป
แต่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 
มาขายขามมาขายมะขามกิโลสิบ
พี่หนุ่มไปตลาด
ก็ค่ะ
บาทค่ะกิโลสิบบาทค่ะ
ตัวที่บัตเนี่
เช็ดใช้ปากด้วย
กิโลสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวไปกินให้นายดูดีนะเต่าวะ
แช่อิ่มกิโลกี่บาทคะ
เตา
แช่อิ่ม่ ไม่เป็นค่ะ
เต่านี่ไหนเต่าว่า
ค่าส่งคิดตามจริงใช่ค่ะ
เต่านี่ค่ะที่เราจะนี่ก็เจอกันนะ
แม่หมอแม่หมอแม่แม่ป้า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 หมอมามาป้าหมอมากิโลละสิบบาท
นี่เราไปกินด้วยกันนี่ทีนี่ไง
ถือบางน้ำเด้อ
กิโลละสิบบาทค่ะ
รถสิบ
ป้าหมอมาจากนู่น
ไม่เอาละพอแล้วไปขายของไปขายของซะยาย
โอ้เราจะมีมียมทุกเด้อ
ว้า อร่อยเด้ออร่อยเด้อเอาไปแช่อิ่มอร่อยเด้อ
แต่จับมือให้หนูหน่อยจับมือ
ไหนไหนจับมือให้หนูหน่อยนะ
จับ
อ่ะ โอ๊ยไปเดียวกล้องคอย
คอย
เอาไปเลยค่ะไปเล่นเลยค่ะไปเล่นเลย
เอายังไงครับ
อันนั้นเล็กขากล้องข่อยไปแล้วพี่น้อง <laughs> ขากล้องข่อย เอาคันไม้มาเอาขวดน้ำนี่ เอาขวดน้ำมาเป็นขากล้อง โอ้ยเอาไปเขียนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเขียนเขียนเขียนให้คุณยาย พูดอ่ะ คุณบักคำ มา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 เอาขากล้องใหม่
ดูดิดิ โตแล้ว
อ้าวเอารายการมาเอาสมุดดินสอยายมายายกำลังเขียนอยู่นี่
หนูมาลงให้ยายแตนเขาคนสั่งถาม
เลขขายกับว่าได้ขายดีพี่น้องเอ้ย คุณคารมสิบกิโลค่ะโอ้ย
ยายแตนได้แล้ว
จ้ะมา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 ให้ยายเขียนลูกให้ยายเขียนนี่นี่นี่เขาเจ้าสั่งมาขามแล้วนี่ลูกนี่นี่ โอ้ยเนาะ หอยบ่ได้ขายหรอกพี่น้องเอ้ย
คุณยังก่อน อารมณ์
เออคุณคารม สิบกิโล
พี่พลอยมานี่กับยายมาอยู่ยายแมงอะไรนี่
นี่ค่ะน่ารักแท้
มาเช็ดดูแมงอะไรกับยายนี่ นี่อยู่ในมือยายนี่มาดูสิ
เอามาเอามามามาให้ยายเขียนก่อน
มาดูสิ นี่เนี่ยมาแกะเอาแกะเอาแกะเอา แกะเอาเอาเอาอันนี้มาก่อนเอายาย
สาวน้อยขายมะขามช่วยยาย
นี่ เอามันเอานี้มาแกะนี่
โอ้ระวังเขาฉีกนะ
ยายฉีกให้มา
มายายฉีกให้ยายฉีกให้ใบหนึ่งมา
ยายฉีกให้เออ
ยายฉีกให้ใบหนึ่ง เอาฉีกให้จริงๆยายฉีกให้จริงๆ ฉีกให้เขายาย โอ้โห คุณคาลมสิบกิโล มุนเอเล่พี่น้องเบิ้งเจ้าเบิ้งมุงเจ้าเบิ้งคุณเขาเขียนเลขมุงเจ้าเบิ้งเอาเด้อนั่นสี่หนึ่งพี่น้องสี่หนึ่ง <laughs> ว่าสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นี่ละเอางั้น ข่อยได้ยิงสี่ได้ตะเกาได้หน่อยถือคนถือเลขนำอยู่นี่เบิ้งกัน คุณคารม คารมสิบกิโลเดี๋ยวทักแชทข้างหลังนะคะทักแชทมานะคะ
โอ้ยไอ้หนุ่มกินแล้ว
บวกค่าส่งนะคะ
กินอะไรอ่ะ
ของหนูอ่ะ
ของหนูเป็นยังไงอะลูก
หนูมีหางไหม
มันจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าคนแล้ว
ไม่มีเลย
จะพูดได้ขึ้นไปถามตื้มดิ
เอาก็ขึ้นตัว
ครับไม่มีปัญหาครับ
คืนนี้มัน
เพิ่นคัดเอางาม
ข้างนอกคืนแล้วจ้า
มี
อัน
มีออเดอร์เพิ่ม
เป็นตันน่ะ
แน่นค่ะเอาเพิ่นผู้หนึงเอาห้าสิบกิโลแหม
รับได้เป็นตัน ครับรับได้เป็นตัน
ห้าสิบกิโลสองคนเหรอแหม
มื้อนี้เขาก็ต้องนอนนะแม่
ส่งที่อยู่ทางไหนคะ
มาเร็ว
เออบุญโสภาคุณคารมบุญโสภา
ค่อยๆแน่ลูกมันไง
ส่งส่งที่อยู่ทางไหนทางแชท
แชทเลย
แชททางแชทเนาะ
มันเห็ด จะไล่ตอบ
แอบปั่นยังไงค่อยๆได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแอดมินไลน์ตอบ
ดูไปฟ้าลงมาเอาเจ้านี่ก่อน
นี่นี่ของหนูนี่ของหนูส่งผ่านแชทได้เลยค่ะ เดี๋ยวไล่ตอบ
ส่งผ่านแชทได้เลยค่ะ
เนี่ย
โลเท่าไหร่คะแม่แตนโลละสิบบาทค่ะ
อันนี้ไก่ เห็ดนะ ชี้มาเลย
สดสดเลยนะคะสดสดเลยมันจะไม่ตรงนะคะกิโลยายแตนจะเลยไปอยู่นะคะ
สอง พี่ไม่ให้
<laughs> ยังก็ลูก
พี่ไม่ให้นี่ไง
ไหนอะลูก
พี่ไม่ให้แบ่งให้อยู่เลยอ่ะ
สีมาหนัง
โอ้พี่ไม่แบ่งให้หนูเลย
โอ้พี่ พี่ไม่แบ่งให้หนูเลยเหรอ
พี่ยังไม่แก่
พี่แบ่งอยู่เนี่ย
พี่ยังไม่แก่ลูกอุ้ยเก่งน่ารักก็เก่ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่หนึ่งซื้อมาเผื่อตั้งเยอะแยะเลยเนี่ย
พออยากเอาไหนไหนโอ้ยนี่ไง นี่ไง
ไม่เสียค่าเดินทางไป
อยากได้นี่เหรอ
อ่ะหนูกินไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ตกต้นไม้
กินไหมมากินกับพี่ไหม
โอ้ต้นไม้แล้วเหรอลูกโอ้โหมีร่มด้วยเหรอ
มีโดนด้วย
โอ้มีลมด้วย
มีร่มด้วย
อยากจับ
มูเจ้าเบิ้งแม่ค้าขอยรถมุนเอเลย
โลม
ช่วยคุณยายขายมะขามแล้ว
ไม่เอากิน
หลอดเข้าไปใส่เมีย
ก่อน
มันจะแทงปากมันจะไปหาหมอเลือดจะออกเลยนะ
ทักแชทไม่ขึ้นขยายเอ้าทักแชทไม่ขึ้นขยาย
แค่เพจว่าขึ้น
อืม
พี่อะไรบ้านี้
เฮ็ดยังไงเฮ็ดไหนเฮ็ดไหนเนี่ย
ปวดใจไว้ไหนปวดตอมๆเราผมก็ตักออก
ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝนแต่ว่าเพราะว่าคนตากเขาเต็มเลย
บรรยากาศดีบ้านเรา
อร่อยไหมคะ
นี่
โอ้ก็เจ้าเกี่ยวเขา
ดีดีนะ
แม่แม่แม่เตือนไปรถนึงแล้ว
จะขับ
เป็นแซ่มันจะนอนหลับบ่
ออกไปแบบ
กินเลย มะขามหวานค่ะยายจ๋ามะขาม
พี่แต่ พี่ไม่มาให้หนูเลยอ่ะ
นอนตามที่มันแบบ ใส่ให้ ค่ะ อร่อยไหมคะ อืมเดี๋ยว
ตายลองดูสิ
อร่อย
เงินโลโดนใหญ่
ดงโดจุงจุงโตจุงจุงโตตุงจุงโตตุงจุง
เดี๋ยวจังสัน คัดเขียวดึงดึงค่อยห้องลากมัน
ต้องเอาของมาต่างนี้มั้งนี่
เอาอะไรล่ะลูก
เกี่ยวของต่าง
น้องเพชรมา
บ่มีร้านอยู่
เรา เดินเฮียน
เป็นแท้ที่พระเจ้าหนังบกกว้าง ทางพอดี
จากเบิดด้วย
ฮะ ยังน้องวันนี้ผู้ใดลอยโลบ่ลืมอ่านแชทหรอบัดนี้
เนี่ยบอก
อย่าลืมโทรเด้อจ้า
ห้อง
ห้องห้อง
ห้อง
อย่าลืมโทรมาเด้อจ้าได้ค่ะคุณน่าจะเป็นคุณสะอาดเหมือนสาที่สั่งแรกหนูอยู่
ไม่เล่นค่ะไม่หยอกไม่หยอกไม่ห้อง
อยู่
เนี่ยเด้อใครก็ได้
เพิ่นเบิ่งถูกไล่จังสินะข่อยก็บ่รู้จักซื้อซื้อซื้ออันส่งอันนี้กับอันนั้นตั้งหากเด้
เวลาเขาจะเป็นแอดมินเขียน
ขาทุ่งหลายกว่า
เออ
ออเดอร์
ขา
เออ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 
บอกค่ะ
ขายทั้งคืนค่ะสอดแจ้ง
พอดีพอดีให้ขึ้น
แม่แดง
เอออะไรก็ขาของอยู่
มันจะรู้ว่าจะได้เอาลงอีกเท่าไหร่อย่างนี้นะมันจะได้หัวรวมรวบรวมกันมันนี่เป็นนั่นเท่าไหร่
คือ คือว่าใครหรอ อืม เอาไว้แล้วขึ้นเอง
ส่งหน่วยงามๆให้เพิ่นได้อยู่นนทบุรีอย่างเขากับคัดออก
อุ้ยขอตัวเดยาวที่สมไอติม
อันอันหน่วยป้อมๆขาดๆให้เขากับแถมเพิ่นไปเนาะจังซี่เนาะเขาเป็นแถม
เออ เขาก็
พี่น้องหน่วยจังซี่บ่ค่อยแถม
เขาสิร้องดองบางอยู่หานพาน้องจังดองขาย
เออเขาเฮ็ดคือแม่มันไหนไงเหรอแม่พี่น้องคุณน่ะไหนมัน
ติ่งเลย
แย่แล้วแม่มันมีขอฟักแล้ว
เออ คุณน่ะ
กำลังแช่อิ่มอร่อย
เนื้อมันแข็งแล้ว
แช่อิ่มกำลังแซ่บเลย
เขาเห็ดมึงจากโลมาแรง
วิธีหน่อย
น่ารักมากค่ะคุณยาย
เอาปูนอยู่ในบ้านมัน
ส่งทาง
โลหนึ่งมันซ้ำนั่นพอดีแม่
อยากได้สองโล
ซ้ำได้แต่กัน
โลสองเหรอเนี่ยโลสอง
แม่
เขาเห็ดหาโลมัน
คุณวันนา อยากได้สองโลสิ แม่สองโล
น้องมีกินแล้วนะ
สองโลเบิ้ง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 เด้อสองโล นี่สองโล
โลโลหนึ่งแม่โลหนึ่ง
สองค่ะเห็นอยู่ตาช่างน่ะอ๋อ
พี่พลอย
อ๋ออันนี้โลนึงนี่นี่โลนึง อันนี้โลนึงได้แค่นี้ถ้าสองกิโลโลนึงเลยจากหน่วยนอนนั่นพอสิบหน่วยบ่
นี่จะตายบ่เนาะ
มันหน่วยยาวไหมเอา ไก่ยังไหนค่ะเพื่อนเขาหน่วยใหญ่ๆยังสิ
ที่เป็นหกหน่วย ไม่หา
อ่า หน่วยมัน หน่วยยาวไหมมันหน่วยยาวสิมันโลหนึ่งมัน
แสดง แม่แตนแสดงว่าหนึ่งกาถือ ไปกิน
ฮะ
ยี่สิบกิโลไอ้ยี่สิบหน่วยโลหนึ่ง
อ่า
แสดงว่า
ยี่สิบหน่วยโลหนึ่ง
เอ้ยอันนี้อร่อย
ได้ค่ะได้ค่ะส่งโลชั่นมา
กรอบด้วยนะ
<laughs> location อยู่จะมันคือข่อยเนาะคุณแม่ <laughs> บอกกับว่าถือคือกันเนาะส่งส่งโลชั่นมาเพิ่นว่า location จ๋า
อยากโอนเนี่ย
เออได้ค่ะได้ค่ะ ยี่สิบโลใช่ใช่ใช่ถูกแล้วคือคือ
พี่ผู้ยาว
คือ